อ่าทุกคนอยู่ช่อง Baskungplay นะวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะ มาดู KimetsunoYaiba เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ไปกันเลย มาดูคิเมสึโนะรอบอ่าพิเศษนะทุกคนวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้สนุกตื่นเต้นแค่ไหน ผมพาเป็นทัวร์เลย ซุ้มคิเมสึโนะวันนี้นะ มาเลยตามผมมา ซุ้มไม่ใหญ่มากนะ แต่ข้างในน่าจะอลังการอยู่ผมพาไปดู
I traveled there to the place I fell in love. I took your hand, my heartbeat started rising. I traveled there, looking around for you. I kissed you there, longing for you.
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะทุกคน พาดูทุกจุดเลยในซุ้มของเอ่อ Demon Slayer นะวันนี้ไม่ใหญ่มากแต่ก็ เอาเรื่องอยู่ นี่แถวซับไทยนะทุกคน แล้วพวกเราอะภาคไทย อยู่ไหนวะ
Heartbeat started rising.
เราอยู่ในแถวแล้วตอนนี้ แถวไม่ยาวมากแต่ไม่ยาวเท่าไหร่ ใจตอนนี้อยากออกไปซื้อของมาก เอาบัตรก่อนละกัน
แท็กซี่นะคะ เลือกเลยค่ะสองอัน แพ็คอีหนึ่งหนึ่งเซต
Two hours later.
ก็ออกมาจากโรงมาทุกคน ดูไปเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลย สนุกมากสำหรับใครที่อ่านอนิเมะอ่านมังงะมาแล้วนะ ผมบอกเลยว่าต้องมาดูอ่ะ แม่งสุดจัดเลยตั้งแต่ผมอ่านมังงะมาแล้วนะ บอกเลย ทุกคนต้องมาว่ะจริงๆสำหรับคนที่ตามเรื่องนี้นะ ถึงว่าถึงแม้ว่าจะอ่านมาแล้วนะ แต่ต้องมาว่ะจริงๆผมโคตรชอบเลย
เอาล่ะพูดคุยกันหลังหนังจบกันนะครับ เริ่มต้นเลยในส่วนของ Kimetsuno Yaiba Mugen Train จะพาเราไปรู้จักกับตัวตนของเสาหลักเพลิง เรนโงคุเคียวจูโร่ โดยในภาคนี้ใครได้เคยอ่านมังงะกันมาแล้ว คงจะรู้ตอนจบกันเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่หลังจากดูจนจบ ผมรู้สึกได้เลยว่าหนังทำออกมาได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากการใช้ปราณต่างๆ ฉากการต่อสู้ที่แบบอลังการจัดๆ หนังแทบจะไม่มีช่วงให้เราพักหายใจเลย ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ ขนาดว่าอ่านมังงะมาแล้ว แต่พอได้ดูก็ยังรู้สึกอินไปกับเนื้อเรื่องในภาคนี้ด้วย ใครที่กำลังจะไปดู แนะนำให้ไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนนะครับ เพราะเรื่องราวมันจะต่อเนื่องกัน สำหรับเรื่องนี้ ผมบอกเลยให้สิบคะแนนเต็มครับ
เอาทุกคนก็สำหรับใครที่จองรอบพิเศษไปนะ จองที่จะมาดูช่วงเนี้ย ก็จะมีของแจกนะทุกคน ก็จะมีอะไรบ้างเราไปดูกัน เอาทุกคนอย่างแรกที่ได้มาเลยนะก็จะเป็นตั๋วหนังนะทุกคนที่เป็นเหมือนกับตั๋วรถไฟด้านหน้ากับด้านหลังนะทุกคน อย่างที่สองก็จะเป็นการ์ดนะ ได้มาเป็นของทันจิโร่แล้วก็เรนโงคุนะ อย่างที่สามจะเป็นแมสของทันจิโร่นะครับ ก็เป็นแมสผ้านะ แมสผ้าดีเลย อย่างที่สี่ก็จะเป็นโปสการ์ดนะ เห็นบอกว่าส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคนใบเนี้ย ก็น่าจะมีอยู่ สองสามลายนะ อ่า อย่างต่อมาก็จะเป็นสายคล้องคอ น่าจะมีแค่แบบเดียวนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ได้มาสองอัน และอย่างสุดท้ายที่ได้มาก็จะเป็นเสื้อ สีดำ free size นะทุกคน น่าจะมีแค่ลายเดียวด้วยนะ ลายของเรนโงคุลายเดียวด้วย ก็ ของแถมก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแพ็คใหญ่นะ เอาทุกคนของแถมไปแล้วนะ ต่อไปเนี่ยสำหรับใครที่คิดว่าของแถมยังไม่พอเนี่ย ในงานก็จะมีบูธขายของนะทุกคนเป็นบูธจากดีมทอยนะ ขายของเล่นของคิมิซุโนะแล้วก็อีกหลายๆเรื่องเลย ก็ใครที่ อยากอุดหนุนเขานะก็ไปได้นะทุกคน ที่ผมซื้อมาก็จะเป็นของฟิกูอาร์ตมินินะครับ มีทั้งหมดห้าตัวนะห้าตัวโอ๊ยห้าตัว ใช่มีห้าตัว แล้วก็ เอาตัวนี้มาด้วย และแน่นอนว่าไปงานไปบูธทั้งทีเนี่ย ของแถมสำหรับคนที่ไปซื้อเนี่ย ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน นี่ นี่โกดัก ต้องซื้อ สองพัน นะทุกคน สองพัน ขึ้นไปนะ แล้วก็นี่เกียร์ดอทโอ้โห ก็ประมาณนี้นะ ก็มีโปสเตอร์นะทุกคน โปสเตอร์ โปสเตอร์เนี่ย มีอยู่สองขนาด เอ่อหนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบมาทุกคน แล้วก็ถ้าใครแบบเอามาแล้วไม่ได้แปะหรือว่าอะไรเนี่ย สามารถเก็บ มันจะมีที่เก็บไว้ทุกคน ห้าสิบบาทเพิ่มมาอีก ก็น่าจะประมาณนี้นะทั้งหมดในงาน มีบูธเป็นของแถม ใช่ ก็น่าจะประมาณนี้ โอเคครับสำหรับก็คลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้นะทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะทุกคน ก็ไว้มาเจอกันรีวิวหน้า น่าจะเป็นรีวิวรีซินแล้วรอบหน้า โอเคเสาร์นี้ไปครับผมครับ โอเคทุกคนเหลืออย่างนึงที่ซื้อมาแต่ลืมบอกไปเมื่อกี้ เป็นของอีกหนึ่งอย่างที่ไปซื้อมา ทามากอตครับผม ทามากอต KimetsunoYaiba นะ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นแบบ ยังไงเลยยังไงแต่เขาบอกมาว่าตัวเนี้ยเริ่มต้นอะเราอะจะเป็นตัวละครที่ไม่มีในเรื่องนะทุกคน จะไม่ใช่ทั้งเสาหลัก ไม่ใช่ทั้งตัวเอก ก็เล่นไปเรื่อยๆ มันจะแรนดอมมาให้เรานะทุกคนเราต้องลองต้องลองดูก่อน โอเคทุกคน น่าจะแค่นี้เราลืมลืมลืมขอบคุณครับ